Creator แต่ละเดือน เออ ทีเนี้ยกามินได้เข้ามาห้าครั้งนะ ครึ่งปีอ่ะมันมี 6 เดือนใช่ไหม 6 เดือน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันห้าครั้งเหรอ มันสี่ครั้งสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ สี่ครั้งกามินไม่ได้เข้ามา กามินหลุดไปสองครั้ง สี่ครั้งมันพอสำหรับการที่กามินอ่ะจะได้เข้ามาแข่งรอบนี้ การแข่งขันรอบนี้ก็คือ ถ้าก็คือมันจะแบ่งเป็นกรุ๊ปสองกรุ๊ป ถ้าอย่างอีเวนต์ทั่วๆไปอ่ะ Gold Bronze Silver อะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ แต่รอบเนี้ยก็คือแบ่งตาม มันจะแบ่งชื่อ Glory กับ Elite Elite ก็คือกรุ๊ป Elite เนี่ยนะคะสำหรับ creator ที่ได้เข้าพรีเมียมอย่างน้อยหนึ่งครั้ง กามินได้อยู่กรุ๊ปนี้ แต่อีกกรุ๊ปหนึ่งอ่ะชื่อว่า Glory สำหรับ creator ที่ได้เข้าพรีเมียมอย่างน้อยสามครั้ง กามินได้สี่ ถือว่าโชคดีนะ ถือว่าแม่งเอาจริงนะ เหนื่อยชิบหายเลยอะกว่าจะได้ Live Pro แต่ละทีของเกาหลีเนี่ย กามินได้สี่ เพราะฉะนั้นอ่ะ การแข่งขันครั้งนี้กามินจะได้อยู่ทั้งสองกลุ่มทั้ง Glory แล้วก็ Elite ของรางวัลต่างกันด้วยนะ ของรางวัลของ Glory อะค่ะ ถ้ากามินติด top 3จะได้ติด Live Pro ได้ติด Live Pro เลย แสดงว่าที่ผ่านมานะคะ6 เดือนที่สะสมมานะคะ มีผลแค่ได้เข้ามาเล่นในรอบนี้เท่านั้น ไม่ได้มีคะแนนสะสมไม่เกี่ยว เราก็นึกว่าแบบ เออ น้องน่าจะคะแนนเยอะสุดนะ ไม่เกี่ยวนะคะ เอาแค่จำนวนครั้งที่ได้เข้า Premium Creator กามินเข้ามาสี่ครั้ง กามินได้อยู่ Glory ถ้ากามินชนะ top 3ของ Glory กามินจะได้ Live Pro ทันทีนะคะ Live Pro น้องก็จะติดยาวนาน6 เดือนเนาะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Elite Elite ก็คือ creator ที่ได้เข้าพรีเมียมอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ตัวเนี้ยของรางวัลนะคะ ถ้าติด top 5จริงๆ มันใช้คะแนนเดียวกันนะคะ คะแนนจากการส่งของขวัญ อันเนี้ย Elite อะถ้ากามินติด top 5จะได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดเหมือนกัน เอาห้าคนเนาะขึ้นป้ายบิลบอร์ดก็แสดงว่ารอบนี้การแข่งขันรอบนี้นะคะ ถ้าน้องติด top 3ก็จะได้ทั้ง Live Pro แล้วก็จะได้ทั้งขึ้นป้ายบิลบอร์ดด้วย เพราะฉะนั้นอะเอาจริงโหดนะ โหดนะ เพราะว่าตัวตึงๆที่เรารู้จักนี่ก็คือ น่าจะได้แข่งกันได้แข่งกันหมดนะ ซังมินอีนวา แท ใครอะ ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะ ต้องดูพรุ่งนี้นะ อีเวนต์มันจะมาพรุ่งนี้ 4 ทุ่มอ่ะ ดูว่าใครได้อยู่จัดกรุ๊ปไหน คือบางคนอ่ะ ได้เข้าพรีเมียมแค่ครั้งเดียว เขาก็จะได้อยู่ใน Elite บางคนได้เข้า2ครั้ง ก็จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับกามินนะ ต้อง3ครั้งขึ้นไป ต้องได้เข้าพรีเมียม3ครั้งขึ้นไป ซึ่งเอาจริงๆมันไม่ง่าย แต่กามินอ่ะ ได้เข้าพรีเมียม4ครั้ง ถ้ามี กลุ่มเนี้ยกลุ่มกอรี่อ่ะถ้ามีตัวเล่นเขาเรียกนะถ้ามี creator เข้ากลุ่มนี้น้อยอ่ะโอกาสที่กามินจะได้ Live Pro อ่ะก็ยิ่งสูงนะ ถ้าตัวตึงๆเข้ากลุ่มนี้น้อยอ่ะ ทีเนี้ย เรื่องกติกาใช่ไหมคะ ของขวัญที่ส่ง เอาทั่วไปเลยก็คือแข่งกันส่งของขวัญให้ได้มากที่สุด ของขวัญกิจกรรมนะคะ ไม่มี bonus time นะคะ ส่งได้ตลอดไลฟ์แข่งกันแค่3วันเองนะทุกคน 4 ทุ่มของวันที่28จนถึง เกือบจนถึง 3 ทุ่ม 59ของวันที่31 29ได้แน่นอนประเทศไทยการันตี พี่ประเทศไทยจะส่งของขวัญ เยอะสุดใช่ไหม <laughs> พี่ประเทศไทยเตรียม budget ไว้เยอะสุดใช่ไหม ของขวัญที่ส่งรอบนี้เป็นของขวัญเฉพาะของกิจกรรมนะคะ มี5ชิ้นด้วยกัน ราคาถูกสุด350มันเป็นมันโล่ของ Live Pro อะค่ะ โล่แล้วก็เบสแล้วก็มงกุฎ Live Pro แล้วก็ตัวปราสาทอะไรบ้าบอนะคะช่างมันนะชื่อ ราคาต่ำสุด350 1,000 5,000 13,500แล้วก็ 20,000 30,000 ลบ 1 29,999อันนี้ส่งได้แต่ของขวัญอันนี้นะคะ ถ้าส่งของขวัญชิ้นอื่นเนี่ย ก็เข้ากิจกรรมแต่ว่าไม่คูณ อ่ะอีเวนต์ช่วงนี้มันจะเหมือนกันนะ อีเวนต์ช่วงนี้3อีเวนต์ใช่ไหมกติกาจะเหมือนกันก็คือ ส่งเฉพาะของขวัญกิจกรรมจะได้คูณ แต่ถ้าส่งของขวัญที่นอกกิจกรรม ก็เข้าเหมือนกันแต่ไม่คูณ ทีเนี้ยถ้าเป็นช่วงเนี้ยมันเหลื่อมล้ำกัน อยากจะเล่นยังไงดี เฉพาะวันนี้ส่งของขวัญ gift star ได้เลยนะคะ พัดลมบิงซูส่งได้นะ ส่งกันเบาๆ ออมมือไว้นะคะสำหรับ MVP อ่ะ หนูขอแนะนำว่า อยากให้ไปโฟกัสที่ Premium Creator เพราะว่าอันเนี้ย น้องต้องติด top 3อ่ะ น้องถึงจะได้ Live Pro แล้วอันนี้คือได้จริงๆนะคะ <laughs> ขายตึกแถว5ชั้นบริเวณสี่แยกราชเทวีห้องละ14ล้านสนใจไหมครับ อันนี้ขายจริงเหรอพี่ประเทศไทย ขายของพี่ประเทศไทยเองจริงใช่ไหม หรือของใคร อ่ะอยากให้โฟกัสตัว Premium Creator เพราะว่าดูจาก อีเวนต์ช่วงเนี้ย3อีเวนต์นะคะที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ย Premium Creator สำคัญสุด ตัวที่แข่งกับออสเตรเลียค่ะ ที่จะส่งปราสาทกับที่ส่งวังคยองบกใช่ไหมคะคยองบกกับ ตัว คอกี้เอ้ยไม่ใช่ตัว ชื่ออะไรคูเปอร์หมาคูเปอร์ ถังฮูลู่อะค่ะสองอันนั้นอะแนะนำว่าให้ส่งตอน PK ไปเลย <laughs> ตอนที่น้องมี PK อะค่ะ ให้ส่งตอน PK ค่ะ แต่นอก PK ไทม์ไลน์มันเกี่ยวกันหน่อยนึงอะค่ะ เน้นส่งตัวของ Premium Creator เท่านั้นดีกว่า วันนี้ส่งพวกของ gift star ได้เอาให้มันแบบว่า ลังๆ top 8ไม่จำเป็นต้องที่1ที่2ที่3นะคะ อันนี้ไม่จำเป็น พอมาพรุ่งนี้ปุ๊บพรุ่งนี้หลัง4ทุ่ม ซึ่งพรุ่งนี้ก่อน4ทุ่มอะก็ยังส่งของขวัญ gift star ได้อยู่แหละ อ่ะส่งกันเบาๆหมายถึงว่าถ้าเกิดอยากส่งนะ ถ้าเกิดแบบอยากส่งก็ส่ง gift star แต่ทีเนี้ยพอวันที่28 4ทุ่ม น้องหลัง4ทุ่มน้องไม่รู้น้องอาจจะลงไลฟ์ก่อนใช่ไหมคะงั้นก็อาจจะน้องอาจจะมาไลฟ์วันที่29 29 30 31 3วันเองนะ29 30 31อยากจะให้โฟกัสที่ ตัว Premium Creator ตัวนี้เลย ของขวัญ5ชิ้น แต่ทีเนี้ยวันที่31นะคะ วันที่31ตอน สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง ถึงสามทุ่มอ่ะ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มแล้วกัน ก็คือส่งของขวัญในอีเวนต์ตอนนั้นอะทุกคนจะงงไหมงงไหม เอาเป็นวันต่อวันแล้วกันเนาะ อันเนี้ยพูดรวมๆไปนะ ทุกคนอาจจะยังงงหรืออาจจะไม่เข้าใจ คือด้วยความที่ตอนนี้อีเวนต์มันซ้อนกัน3อีเวนต์ แต่อีเวนต์ไม่ค่อยสำคัญสำคัญสุดก็คือตัวนี้แหละ Premium Creator All Star อันนี้คิดว่าสำคัญที่สุดเพราะว่า มันน้องจะควรจะต้องได้ติดไลฟ์โปรแล้วไง มีอะไรถามไหมคะ เน็ตไม่ค่อยดีเลยอะ ซ้อนจนงง วันนี้ถึงพรุ่งนี้นะ วันนี้ถึงพรุ่งนี้ส่ง gift star เล่นๆขำๆไปก่อน เก็บ spare ไว้ก่อนนะ <laughs> ส่งของขวัญ gift star เนาะบิงซู พัดลม ส่งไปนะคะ ส่งไป แล้วพอหลัง4 ทุ่มของวันที่28ถ้าน้องไลฟ์อยู่ หลัง4 ทุ่มก็เปลี่ยนเป็นตัวพรีเมียม แต่ถ้าน้องไม่มาไลฟ์วันที่29เย็นวันที่29ที่น้องมาไลฟ์ก็ค่อยขึ้น ก็ค่อยส่งของขวัญของ premium creator แทน เนี่ยตามรูปเลยนะคะ ไอ้รูปมันก็จะเป็นโล่ของตัว Live Pro เนาะ โล่ถ้วยมงกุฎปราสาทอะไรประมาณนี้นะคะ พี่ปูจ๋าสวัสดีค่ะ ติ๊กเหรอ ไม่รู้ ไม่เห็นอะไม่เห็นข้อมูล ติ๊กฟ้าไม่เห็นข้อมูล ที่อ่านมา ไม่เจอข้อมูล ว่าได้ติ๊กฟ้าหรือเปล่า เราก็เลยไม่กล้าใส่ข้อมูลนี้ไปนะคะ เพราะว่าเราดูข้อมูลจาก หน้าแบนเนอร์เนาะ เราไม่เห็นไง เราไม่เห็นข้อมูล ก็เลย แต่มันเห็นแค่ว่าได้ Live Pro แค่นั้นน่ะ ไม่รู้พี่ประเทศไทยต้องเอา คือต้องเอากติกามาดูอะว่ามันมีบอกไว้ตรงไหนอะเพราะว่าเอาจริงคือ เอาเท่าเขาเรียกนะ เท่าที่เขาบอกแล้วกัน อย่าไปคิดแทนอะ <laughs> อย่าไปคิดเองเดี๋ยวหน้าแตกไม่ใช่เลยหรอก ถ้าไม่มีข้อมูลก็ตามที่มันบอกนั่นแหละ เอาแค่นั้นแหละว่า โอเค top 3ของอีเวนต์นี้ได้ Live Pro แค่นั้นจบค่ะ ส่วนอย่างอื่นหนูไม่เห็นข้อมูลไง หนูก็เลยบอกไม่ได้ เหมือน TikTok ยืนยันให้ไง ก็ใช่แต่ว่ารอบนี้มันไม่ได้บอกไง หรือหามาให้หน่อย เพราะว่าอันนั้นอ่ะ มันอยู่นอกเหนือ กติกาอีเวนต์ไง เราไม่รู้ว่ามันจะให้หรือไม่ให้ เราไม่สามารถ confirm ได้นะคะ เออถ้าบอกว่าได้แล้วเกิดของจริงมาไม่ได้ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วคนก็จะถามว่าแล้วเราไปเอาข้อมูลมาจากไหน จริงๆแบนเนอร์มันเห็นแล้ว เห็นแต่เฉพาะของ คนเกาหลีอ่ะ คนที่อยู่เซิร์ฟเกาหลีอ่ะจะเห็นแบนเนอร์มันออกมาแล้ว แล้วคนไทยก็ต้องรอนะ รออีเวนต์มาก่อน คัดค่ะ กิจกรรมนี้คัดคนเข้าแข่งใช่ คัดอย่างบอกไปแล้วเมื่อกี้น่าจะมาไม่ทันกันก็คือ มันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ สองกลุ่มก็คือกลุ่มชื่อกอรี่กับ Elite กลุ่มกอรี่เนี่ยนะคะ กลุ่มกอรี่อ่ะ สำหรับ creator ที่ได้เข้า พรีเมียม creator ที่ได้เข้าพรีเมียม3ครั้ง กามินเข้าไปแล้ว4เพราะฉะนั้นกามินอยู่กลุ่มนี้ชิลๆสบายๆนะคะ แต่เราไม่รู้ว่า host คนอื่นน่ะที่ได้เข้าพรีเมียมเกิน3ครั้งเนี่ยมีใครบ้าง กลุ่มกอรี่นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย สำหรับ host ที่ได้เข้าพรีเมียม1ครั้งขึ้นไป ส่วนใหญ่ก็จะไปจ่อกันอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ creator ส่วนใหญ่น้องมาไลฟ์แล้วทุกคน creator ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในกลุ่มนี้ creator ส่วนใหญ่ที่ได้เข้า premium creator ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบทั่วๆไปจะได้นะคะ คือ การที่จะเข้า premium creator ได้นี่คือต้องสะสม ชั่วโมงไลฟ์สะสม คือต้องทำประวัติมาอย่างดีอะตลอดทุกเดือนนะคะ นั่นแหละ
โอเค
โอเคงั้นก็ไปดูการมินต่อนะจ๊ะทุกคน
ครับแล้วจบกามินเจอกันห้อง KJ นะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ